สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เฮงๆปังๆหลายท่านนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ที่เด็ดนะคะท่านผู้ชมดีใจดีใจนะคะ ก็มีโชคลาภเข้าอยู่ประมาณนะคะ <laughs> ประมาณสี่สำนักนะคะท่านผู้ชม ร้านแตกนะคะ น่าติดตามมากนะคะท่านผู้ชม มารีก็มาทักทายท่านผู้ชมหลังหวยออกนะคะ ไปดูสำนักแรกกันเลยนะคะ เน้นๆเด็ดๆนะคะท่านผู้ชม เน้นบนนะคะ เต็มๆนะคะห้าเก้านะคะ เป็นเลขเจ๊สายมูนะคะเฮงๆปังๆนะคะงวดนี้ ก็ตามที่มารีได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็มี ห้าเก้าเก้าห้านะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ลองเป็นหนึ่งแปดนะคะสำหรับเลขเจ๊สายมูไม่ธรรมดานะคะ พยายามติดตามไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเพราะเลขเจ๊สายมูไม่หลายตัวนะคะมารีก็ดีใจกับเจ๊ด้วยนะคะ แล้วก็ดีใจกับ เอฟ ซี ที่มีโชคลาภด้วยนะคะ ต่อไปก็เป็นสำนักแม่ชีใจดีนะคะ เป๊ะบนเลยนะคะห้าเก้านะคะท่านผู้ชม แม่ชีใจดีก็แน่นอนนะคะท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆนะคะ ถือว่าเลขมาเยอะนะคะ แต่ว่าห้าเก้าแตกบนนะคะท่านผู้ชม อันนี้น่าติดตามมากนะคะมารีก็ขอขอบพระคุณแม่ชีใจดีมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจกับท่านผู้ชมที่มีโชคลาภด้วยนะคะ แล้วก็มีเลขปู่นาคาหนองหานนะคะ อันนี้แตกห้าเก้านะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขอาจจะเยอะตัว แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะห้าเก้าเก้าห้านะคะ ขอขอบพระคุณปู่นาคานะคะ ดีใจกับท่านผู้ชมนะคะที่มีโชคนะคะสำหรับเลขที่เข้าในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็มีอยู่ประมาณสี่สำนักแม่นยำนะคะ และที่ขาดไม่ได้ตลอดนะคะ ก็ถือว่าแม่นยำมากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่ที่บุญวาสนานะคะ ต้องจับจุดให้ดีนะคะสำหรับปู่ฤาษีนะคะ เรียกว่าลายเส้นนะคะ ลายเส้นก็มีเลขสามตัวสองหางนะคะ แล้วก็มีตัวเลขหนึ่งหางนะคะ ก็เห็นเป็นเลขสามเจ็ดก็ออกออมสินไปแล้วนะคะ น่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมก็มีท่านผู้ชมหลายคนหลายท่านนะคะ ก็โชคดีกับเลขออมสินนะคะ แต่ว่าสำหรับเลขเจ็ดสามสามเจ็ดอยู่ในกระดาษลายเส้นนะคะ ออมสินอ่าอยู่เป็นลายเส้นนะคะท่านผู้ชมออกออมสินไปแล้วนะคะ น่าเสียดายนะคะ ก็มีท่านผู้ชมได้เยอะเหมือนกันสำหรับเลขออมสินนะคะ ลายเส้นเลขสามตัวที่ดูในคอมเมนต์นะคะ ที่ท่านผู้ชมแปลก็จะเป็นเลขห้าสามเก้านะคะ แล้วก็ห้าสามแปดนะคะ ตามที่มารีได้ดูในคอมเมนต์นะคะ ก็เป็นห้าสามเก้านะคะ แล้วก็ สำหรับเลขห้าสามเก้านะคะ ถ้าหกประตูก็ถือว่าแตกเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ถ้าเป็นหกประตูก็ถือว่าแม่นยำเหมือนกันนะคะสำหรับลายเส้นก็ ขึ้นอยู่ที่ดวงจริงๆนะคะสำหรับลายเส้นก็มีท่านผู้ชมโทรเข้ามาบอกนะคะ ถ้าเข้ามาบอกก็มีโชคลาภสำหรับลายเส้นดูที่ ดูเป็น ห้าสามเก้านะคะ บางท่านก็ดูเป็นห้าสองเก้านะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ เลขห้ากับเลขเก้าก็ชัดมากนะคะท่านผู้ชม บางท่านก็ ถือว่าตีเป็นห้าเก้าเก้าห้านะคะมะลิก็ดีใจกับท่านผู้ชมด้วยนะคะ สำหรับท่านผู้ชมที่มีโชคลาภวันนี้นะคะมะลิก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีโชคลาภก็พยายามต่อไปเรื่อยๆนะคะ วันหนึ่งต้องเป็นของเรานะคะท่านผู้ชม รับรองมีโชคลาภแน่นอนนะคะ งวดนี้นะคะ ทางช่องมะลิ CHANNEL นะคะ ก็ถ่ายทำประมาณห้าสำนักนะคะท่านผู้ชมก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์มากนะคะ เพราะว่าเข้า เข้าสี่สำนักนะคะ หรือว่า แตกสี่สำนักเลยนะคะมะลิก็ดีใจกับท่านผู้ชมนะคะ ถ้า มีอะไรก็ท่านผู้ชมก็พยายามติดตามไว้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เป็นช่วงเย็นหลัง หวยออกแล้วนะคะ หลังโชคลาภออกแล้วมะลิก็มาทักทายท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ พยายามติดตามไว้นะคะท่านผู้ชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ ก็ขณะมะลิไม่ได้ถ่ายหลายสำนักนะคะ ก็ถือว่า ผ่านนะคะ งวดนี้ก็ถือว่าผ่านโอเคนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะ